เคยสงสัยกันไหมว่า เวลาเห็นซากรถที่พังยับเยิน มันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่ความเสียหายภายนอกหรือเปล่า จริงๆ แล้วมันอาจจะกำลังบอกใบ้ถึงการบาดเจ็บที่มองไม่เห็น ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในตัวคนขับก็ได้นะ วันนี้เราจะมาลองใช้หลักการทางฟิสิกส์มาถอดรหัสปริศนานี้กัน ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรากันแน่ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นมา เอาล่ะ เรื่องราวของเราเริ่มต้นจากภาพง่ายๆ แค่นี้เลย รถยนต์หนึ่งคันกับต้นไม้หนึ่งต้น แต่ในความเรียบง่ายนี้แหละ ที่มีพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ และนี่คือคำถามสำคัญของเราในวันนี้เลย ซากรถที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันจะกลายเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดให้เราอ่านเรื่องราวการบาดเจ็บที่มองไม่เห็นของคนขับได้หรือเปล่า เรามาหาคำตอบไปพร้อมกัน โอเค เรามาเริ่มกันที่อุบัติเหตุนี้เลยดีกว่า เราจะใช้มันเป็นเหมือนกรณีศึกษา เพื่อที่จะได้เข้าใจหลักการทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนที่อยู่เบื้องหลังกัน พอไปดูที่เกิดเหตุเนี่ย เราจะเห็นร่องรอยสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกคือ รถชนต้นไม้จากด้านหน้าแบบเต็มๆเลย จากนั้นแรงปะทะก็ทำให้รถหมุนจนท้ายตกลงไปในคูน้ำ เราเห็นว่าถุงลมนิรภัยทำงาน และที่สำคัญคือคนขับยังคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย เอาล่ะ จากร่องรอยที่เราเห็นเมื่อกี้ ทีนี้เราจะมาลงลึกกันว่า เอ๊ะ แล้วมันมีพลังอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ แล้วพลังพวกนี้มันทำงานยังไงตามหลักฟิสิกส์ หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะ มันอยู่ที่คำว่า พลังงานจลน์ ฟังดูอาจจะวิชาการไปนิด แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมาก มันก็คือพลังงานของทุกอย่างที่กำลังเคลื่อนที่นั่นแหละ แล้วไอ้พลังงานเนี่ยมันจะมากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับ สอง อย่างเท่านั้นเอง ก็คือน้ำหนักหรือมวล กับอีกอย่างที่สำคัญกว่ามากๆเลยก็คือ ความเร็ว อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ สมมติว่ามีคนน้ำหนักประมาณ หกสิบแปด กิโลกรัม ขับรถด้วยความเร็วประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในตัวคนคนนั้นเนี่ยจะมีพลังงานจลน์สะสมอยู่ถึง หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หน่วยเลยทีเดียว ทีนี้ลองดูนะ ถ้าคนขับคนเดิมเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาสัก สี่ถึงห้า โล พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสองพัน หน่วย อืม ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักใช่ไหม แต่แต่ลองดูนี่นะ ถ้าเรากลับไปที่น้ำหนักเดิมเลย แต่แค่เพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิดเดียว แค่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห พลังงานจลน์นี้พุ่งพรวดไปถึงแสนสองหมื่นหน่วยเลยนะ มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือความเร็ว ไม่ใช่น้ำหนักนะ ที่เป็นตัวการสำคัญที่สร้างความเสียหาย เพราะผลของความเร็วมันเพิ่มขึ้นแบบยกกำลังสอง ตามสูตรเลยไงล่ะ แค่เร็วขึ้นนิดเดียว พลังทำลายล้างมันกลับมากกว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเยอะๆซะอีก แล้วเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะ ก็คือในอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียวเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีการชนเกิดขึ้นถึง สาม ครั้งซ้อนๆกันเลยนะ ครั้งแรกคือรถชนกับต้นไม้ ครั้งที่ สอง คือตัวเราเนี่ยแหละที่พุ่งได้กระแทกกับส่วนต่างๆ ในรถ และครั้งที่ สาม อันนี้น่ากลัวที่สุดก็คืออวัยวะภายในของเรา มันยังเคลื่อนที่ต่อไป แล้วก็ไปกระแทกอัดกับโครงกระดูกข้างในร่างกายของตัวเราเอง ซึ่งการชนทั้ง สาม ระดับที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ มันทำให้เกิดการบาดเจ็บประเภทที่เจอบ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือการบาดเจ็บจากแรงกระแทก หรือที่เขาเรียกว่า blunt trauma การบาดเจ็บเนี่ยมันมี สอง แบบหลักๆ นะ แบบแรกคือแรงกระแทก หรือ blunt trauma ลองนึกภาพเหมือนเราโดนทุบด้วยค้อนปอนด์แรงมันจะกระจายไปทั่วๆ ผิวหนังอาจจะไม่ขาด แต่ข้างในเนี่ยช้ำหนักเลย ส่วนอีกแบบคือการแทงทะลุหรือ penetrating trauma อันเนี้ยเหมือนโดนมีดแทง แรงมันจะพุ่งไปที่จุดเดียว เจาะผิวหนังเข้าไปเลย อ่ะ ลองหลับตานึกภาพตามกันนะ ถ้ารถชนด้านหน้า แล้วหยุดกึกแบบกระทันหันเลย ร่างกายของคนในรถที่ไม่ได้คาดเข็มขัด คิดว่ามันจะพุ่งไปทางไหนกัน ทิศทางแรกที่เป็นไปได้ก็คือ ลอยขึ้นแล้วก็ข้ามไป ร่างกายจะลอยข้ามพวงมาลัยไปเลยทำให้ศีรษะเนี่ยกระแทกกับกระจกหน้ารถเต็มๆ ตามด้วยหน้าอกกับท้องที่อัดเข้ากับแกนพวงมาลัย ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถทำให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ส่วนอีกทิศทางหนึ่งก็คือ มุดลงไปข้างใต้ ร่างกายจะไถลลงจากเบาะ โดยมีเข่านี่แหละเป็นด่านแรกที่เข้าไปกระแทกกับแผงคอนโซลหน้ารถ ซึ่งแรงกระแทกมหาศาลนี้ มันไม่ได้หยุดแค่ที่เข่านะ มันจะส่งต่อไปยังกระดูกต้นขาแล้วก็ข้อสะโพกทำให้ช่วงล่างของร่างกายเนี่ยบาดเจ็บหนักเลย นอกจากการกระแทกแล้วเนี่ย มันยังมีการบาดเจ็บอีกแบบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือการบาดเจ็บจากการแทงทะลุ อย่างเช่น การถูกเศษกระจก หรือชิ้นส่วนต่างๆ ของรถที่แตกหักพุ่งเข้ามาในร่างกาย ซึ่งหลักการทางฟิสิกส์ของมันก็จะแตกต่างออกไปอีก กลไกหลักที่สร้างความเสียหายในลักษณะนี้ เขาเรียกว่า การเกิดโพรงหรือ cavitation มันคือจังหวะที่พลังงานจากการปะทะเนี่ย มันเข้าไปผลักโมเลกุลของเนื้อเยื่อเราให้ออกจากตำแหน่งเดิม จนเกิดเป็นช่องว่างหรือโพรงขึ้นมาชั่วขณะ นึกภาพตามง่ายๆนะ เหมือนเราดีดหนังยางใส่ดินน้ำมันน่ะ รอยบุ๋มที่มันเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป นั่นแหละคือโพรงชั่วคราว แต่ถ้าเราเอานิ้วจิ้มลงไปตรงๆเลย รูที่เกิดขึ้นมา นั่นก็คือโพรงถาวร ซึ่งในร่างกายของเราก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆ กันนี้ได้เหมือนกัน เอาล่ะ ทีนี้เราจะย้อนกลับไปที่เคสแรกของเรากัน แล้วเอาความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มาลองไขปริศนาจากซากรถคันนั้นดู จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี เราก็จะเริ่มคาดการณ์ได้แล้วว่า การชนด้านหน้าเนี่ย มันทำให้เราต้องมองหาการบาดเจ็บทั้งสองแบบเลย คือทั้งแบบลอยขึ้นข้าม และมุดลงใต้ ส่วนการที่รถหมุน มันเพิ่มแรงบิดเข้ามาอีกทำให้เราต้องสงสัยเรื่องการฉีกขาดของอวัยวะภายในและ แล้วขนาดถุงลมนิรภัยกับเข็มขัดที่ออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตนะ มันก็ยังสามารถสร้างการบาดเจ็บเฉพาะตัวของมันเองได้เหมือนกัน ทั้งหมดที่พูดมานี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับความสำคัญของอุปกรณ์นิรภัยในรถยนต์เลยนะ เพราะอุปกรณ์ทุกชิ้นถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับการถ่ายเทพลังงานพวกนี้โดยเฉพาะ เพื่อลดความรุนแรงที่จะมาถึงตัวเราให้ได้มากที่สุด ก็เหมือนกับคำกล่าวนี้เลย ความรู้ทางฟิสิกส์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในห้องเรียนนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ช่วยให้ทีมแพทย์ฉุกเฉิน สามารถอ่านสถานการณ์ แล้วก็คาดการณ์การบาดเจ็บที่ซ่อนอยู่ได้ล่วงหน้า ซึ่งนั่นหมายถึงการช่วยชีวิตคนได้อีกมากมายเลย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันเล่น ๆ ว่า ในเมื่อตอนนี้เราสามารถมองเห็นพลังที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้แล้ว ครั้งต่อไปที่มองไปยังท้องถนน จะมีอะไรในมุมมองของเราที่เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า